ครับผม สวัสดีครับ พบกับบ่าวรุตคนโก้ครับ ในช่องยายไหวพาแซ่บแฟนเพจพี่น้อง มื้อนี้บ่าวรุตมางานดองอยู่สารคามพี่น้อง ก็เลยแวะเป็นทางผ่านพอดีนะครับ ก็เลยแวะพาพี่น้องป้องปายนะครับ มาเที่ยวพระธาตุนาดูนนะครับ อยู่อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องเด้อนี่นะครับ เป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของสารคามนะครับ พี่น้อง โอ้ พุ้นนะครับ สุดยอดอีหลีครับพุ้นนะครับ คนก็มาเที่ยวมาสักการะนะครับ บ่าวรุตอ่านประวัติคร่าวๆนะครับ โอ้ อันนี้นะครับ เป็นพระธาตุเก่าแก่นะครับ สมัยก่อนนะครับ จะมีคนมาตั้งถิ่นฐานอยู่นี่ แล้วเพิ่นก็ได้มาสร้างไว้ครับเนาะ บ่าวรุตก็บ่ขอเว้าหลายครับ เพราะว่าบ่าวรุตก็บ่ฮู้ลึกซึ้งปานใด แต่เอาส่วนที่พอพี่น้องเนาะ ประมาณว่าเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่สักการะนะครับ ของสารคามนะครับ โอ้ พี่น้อง บ่าวรุตแดดฮ้อนนะครับพี่น้องนี่ ด้วยความตั้งใจนะครับ ด้วยความศรัทธานะครับ โอ้ แวะมาเบิ่ง เอาภาพงามๆมาสู่พี่สู่น้องเด้อ ให้เบิ่งนำกันครับพุ้นนะนะครับ เพิ่นก็สิมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เหรียญมีหยังต่างๆนะครับ ให้เฮาบูชาพี่น้องเนาะ บ่าวรุตก็เดินไปหาดอกไม้ธูปเทียนพี่น้อง แนวมันง่ายๆพี่น้อง เอามาสักการะนะครับ โอ้ แดดฮ้อนนะพี่น้องเนี่ย บางแบบบ่ายๆโมงเลยพี่น้อง แดดฮ้อนนะครับ ฮ้อนปานใดบ่าวรุตก็บ่ฮ้อนครับ ถ้ามาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นนะครับ ให้แรงใจเจ้าของนะครับ ก็ได้มาครับพี่น้องเนาะพุ้นนะ โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง อ่ะ บ่าวรุตก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอโชคขอพรนะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ส่วนมากก็สิขอให้เจ้าของอยู่ดีมีแฮงนะครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ บ่เจ็บบ่จนนะครับ ร่ำรวยทุกคนนะครับ เด้อ นะครับ ก็ส่ำนั้นแหละครับเนาะ เฮาก็บ่มีหยังหลายในการขอโชคขอพร สิบนสิบาก็บ่ค่อยได้เว้าแล้วครับ บ่าวรุตนะ ก็สิอวยพรให้เจ้าของมีความสุขความเจริญเท่านั้นแหละครับผม โอ้ นะครับ โอ้ จะบอกถึงนะครับพี่น้อง บ่าวรุตมาทางสารคามนี่ สารคามนี่ก็เป็นบ้านเก่าของบ่าวรุตนะครับ ตะกี้เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ก็เป็นคนสารคามอยู่แหละครับ ย้ายถิ่นฐานมาขอนแก่นนะครับ แล้วก็ทางกินดองทางสารคามนี่พี่น้อง โอ้ เขามีแต่งัวเลยครับพี่น้อง งัว ลาบงัว โอ้ แซ่บๆพี่น้อง ถืกใจนะครับ โต๊ะจีนก็เป็นโต๊ะงัวนะครับ <laughs> พี่น้อง บ่าวรุตก็มาสองงานสามงานนะครับ อันนี้เป็นหมู่ฮักหมู่แก่นกันนะครับ เขาแต่งงานเขาก็มา ตอนที่บ่าวรุตแต่งงานเขาก็มาซอย เฮาก็ต้องไปซอยเขากันครับเนาะ ก็ธรรมดานะครับ ซะอย่างนั้นนะครับ บ่าวรุตก็เดินทางกลับพี่น้อง มุ่งสู่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง <laughs> หันมาทางบ้านผือนะ โอ้ยพี่น้อง ฝนสิตกแล้วพระพุทธ <laughs> คิดถึงอ้อยถึงมันเจ้าของพี่น้อง โอ้ ฝนจะตกนะครับ ทางสารคามนี่ ฝนยังบ่ตกปานใดอยู่ครับ บ่สู้ทางบ้านผือนะครับ ทางอุดรธานีเฮานะครับ พี่น้อง เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวรุตนะครับเด้อ ว่าบ่าวรุตจะพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องใดแน่ สวัสดีครับ